สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้ เราจะมาบอกวิธี การใช้แอปเพื่อให้รู้ว่า เหล็กที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ของเก่ามีเยอะแยะนะครับ เหล็กราคาถูกๆก็มีเยอะแยะ เหล็กเกรด B เกรด C ก็มี ถ้าเรารู้ว่าเหล็กเส้นนั้นราคาเท่าไหร่ เราสามารถจะไปเปรียบเทียบกับของใหม่ๆจากโรงงาน ของใหม่ๆจากห้างร้านเนี่ยเราซื้อแล้วเราจะคุ้มไหมนะวันนี้เราไปดูนะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือไปโหลดแอปกันก่อนนะครับ เข้าหรือ App Store นะครับ ไป เข้าไปเลยครับ Play Store นะครับ แล้วก็ไปค้นหา คำนวณน้ำหนักเหล็กปั้งเข้าไปนะครับ เจอเอาแอปแรกนี่เลยนะครับ เครื่องคิดคำนวณน้ำหนักโลหะ เข้าไปเลยปึ้ง นะครับ ลงแอปให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดมาใช้งานนะครับ นี่นะครับแอปนี้ดีมากนะครับ มีเหล็กเกือบทุกชนิดเลยครับ เหล็กเพลาเหล็กกลมท่อกลม นะครับ ท่อสี่เหลี่ยมเหล็กรูปประพันธ์ต่างๆนะครับ ตัว C เหล็กฉากทุกชนิดเลย เหล็กที่เราใช้บ่อยๆนะผมไปที่ท่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ท่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มีทั้งความสูง มีทั้งความกว้าง มีทั้งความหนาก็ยังเลือกชนิดของโลหะได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ปึ้งเข้าไปนี่มีเหล็กกล้าอลูมิเนียมทองแดงทองเหลืองสังกะสีโครเมียมเพียบเลย ผมใช้เหล็กกล้านะครับ เสร็จแล้วในสิ่งที่เราจะเลือกนะครับ ก็เราสามารถคำนวณย้อนกลับนะครับ ได้น้ำหนักมาเอาไปคำนวณความยาวก็ได้ หรือได้ความยาวมาไปคำนวณน้ำหนักก็ได้นะครับ ตาม2หัวข้อนี้นะครับ สามารถคำนวณ จากความยาวจะได้น้ำหนักกี่กิโลนะครับ หรือว่าจะคำนวณจากน้ำหนักกี่กิโลได้ความยาวเท่าไหร่ผมอยากได้ที่ตามความยาวนะครับ แล้วก็หน่วยของการวัดนะครับ มีหลายหน่วยนะครับ เป็นหน่วยมิลลิเมตรเซนติเมตร นิ้วฟุตนะครับ ผมเลือกเป็นหน่วย เซนติเมตรแล้วกันนะครับเซนติเมตรนะครับ ความสูงเหล็ก1นิ้ว ความสูงก็เท่ากับ 2.5 ไม่ใช่20สิ 2.5 เซนติเมตร ความกว้าง2นิ้ว2นิ้วก็คือ5เซนติเมตรนะครับ ความหนา เป็นหน่วยมิลเนาะ 1.2 มิล 1.2 มิลก็ 0.12 นะครับเซนติเมตรเนาะ ความยาวเหล็กทั่วไปยาว6เมตรเอาคิดง่ายๆ6เมตร ปั้งเข้าไป คำนวณแค่ชิ้นเดียวก่อนแล้วกัน1เส้นเหล็ก1เส้นเอา1ชิ้นเข้าไปครับ เสร็จแล้ว ราคา เราจะไปซื้อเหล็กมือสองเนาะเอาสักราคากิโลละ13 บาทเอา คำนวณปั้งออกมานะครับ เป็นไงครับ ผลที่ได้คือเหล็กเส้นนี้นะครับ หนัก 8.21 กิโลนะครับ ก็เราเส้นเดียว 8.21 กิโล ถ้ากิโลละ 13 บาท ก็ 106 บาท 69 สตางค์เลขสวยด้วยนะครับ แค่นี้เราสามารถรู้แล้วว่าเหล็กเส้นนี้มันราคาเท่านี้ ถ้าโรงงานของใหม่มันราคาเส้นละ 200 เราก็ได้กำไรไปนั่นแหละครับ 90 บาทนะ 94 บาทโดยเฉลี่ย นี่นะครับเป็นหลักการง่ายๆ ถ้าเราอยากคิดคำนวณอย่างอื่นนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ เลือกเหล็กชนิดอื่นๆ ตัว C ตัว I H beam I beam อะไรก็แล้วแต่เนาะนี่ก็เป็นหลักการใช้แอปที่มาช่วยคำนวณน้ำหนักเหล็ก พร้อมกับราคาง่ายๆ ใช่ไหมครับ ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นไง ง่ายนะ ต่อไปนี้จะซื้อเหล็กรู้แล้วว่ามันราคาเท่าไหร่ จะได้กำไรหรือไม่ได้กำไร